สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมในช่อง kisoma คุงนะครับผมซึ่งหลายวันมานี้ผมหนีไปเที่ยวนะครับถ้าผมหายไป1 สัปดาห์เต็มก็ไม่ต้องสงสัยนะครับคือไปเที่ยวทะเลนะครับผมโอเค ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมา แนะนำผลปีศาจกันนะครับไม่ใช่แนะนำสิเป็นจัดอันดับผลปีศาจนะครับที่ฟาร์มดีที่สุดนะครับจนถึงฟาร์มไม่ได้เลยนะทุกคน ก็ตั้งแต่ผลระเบิดจนถึงผลมังกรเลยนะครับผมจะมาจัด อันดับนะครับผมโอเคอันนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่นะทุกคนซึ่งปกติผมจะสอนอย่างอื่นแทนนะครับแบบว่าสอน combo แล้วก็สอนฟาร์มสอนทำนู่นทำนี่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่นะเพราะว่าผมไม่มีคอนเทนต์ที่มันตายตัวสำหรับช่องผมนะก็จะเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับจะพยายามแบบว่าทำคอนเทนต์อื่นๆบ้างนะครับผมโอเคเผื่อแบบคนดูเบื่ออะไรแบบนี้นะครับก็ก่อนที่ไปรับชมคลิปกันนะครับฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะใครที่กดติดตามแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดกระดิ่งนะครับแบบมันจะได้แจ้งเตือนเนาะอะไรแบบนี้นะครับโอเคไปรับชมคลิปกันเลยครับผม
กว่าจะแต่ละคิวคิยังมีคนไม่กดติดตามตั้งแต่16%อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องkisoma ถ้ากดแล้วก็เป็นนักช่องคลิปกันได้ด้วย
นี่ โทลี่ นายมีร้านเท่ ๆ แถมขายไก่ตันราคาถูกมั้ย
เออว่ะเราก็หาอยู่เหมือนกันร้านเท่ๆเจ๋งๆอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นกำลังหาอะไรนะ
หาร้านไก่ตันครับ
อ๋องั้นต้องนี่เลย Legendz Shop ร้านบริการขายไก่ตันในเว็บไซต์และบริการกด game pass map Blox Fruits และระบบเติม Robux แบบ VIP Server นอกเหนือจากนี้ยังมี map อื่นๆไม่ว่าจะเป็น All Star Tower Defense King Legacy Anime Fighter Simulator และ map อื่นๆอีกนิดๆหน่อยๆไปใช้กันเลย Legendz Shop
ใครที่กำลังประสบปัญหา ไม่มีร้านเติมบริการดีๆเลย ผมขอแนะนำคานาเมะช็อป มีบริการกด gift game pass rate 8-10 และบริการเติม Robux แบบ ID Pass ภายใน 10 นาที ถ้าคุณสนใจบริการอื่นๆอีกมากมาย ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
เอาละครับทุกคนแล้วก็มาถึงการจัดอันดับผลที่ฟาร์มดีที่สุดนะครับจนถึงผลที่ฟาร์มไม่ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าพูดถูกพูดผิดยังไงนะครับก็ เป็นการจัดอันดับ tier นะครับแบบเป็นการไล่อันดับนะครับผมซึ่งแขกรับเชิญแขกผู้มีเกียรติ แขกอะไรก็ช่างเถอะ <laughs> จะแก่อะไรก็ยังเอาเป็นว่าทีมงานผมแล้วกันซึ่งทีมงานผมก็ได้เชิญทีมงานบักทัวรี่มานะครับ มาแบบว่า มาแสดงความคิดเห็นนะ อะไรแบบนี้นะครับ
ใช่
โอเคมาเริ่มจากผลแรกกันเลยดีกว่านะครับซึ่งผลแรกก็คือผลระเบิดของเรานะครับซึ่งแน่นอนว่า tier D <laughs> tier D ไปเลยใช่ไหมทัวร์ ซึ่งสาเหตุที่อยู่ tier D ก็คือผลเนี้ยเป็นผลแรกเลยนะครับซึ่งเป็นผลผู้เล่นใหม่นะครับผมซึ่งจะอยู่ tier D มันก็ไม่แปลกนะครับ ถามว่าผลนี้มันฟาร์มยากไหมมันยากมากนะทุกคนมันไม่รูเกียร์ด้วยนะแถมแบบ damage แบบว่าเบาเบาแบบเบาที่สุดนะครับคือเบามากนะ
เชิญกูมาทำไม
อยู่ในขั้นแบบ ชน <laughs> อยู่ในผลระดับต่ำที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับก็คืออยู่ tier D ผลต่อไปผลหามนะครับฟาร์มดีไหมไม่เลยนะครับ <laughs> PVP ก็ไม่ได้เลยอันนี้
อุ้ย ยิงยิงจากระเบิดนิดนึง
ก็อยู่ในหมวด อันนี้ก็ มันก็จะแบบใกล้ๆกันนะครับสองผลเนี้ยก็คือความโหดก็พอๆกันนะครับ เอาจริงไม่ใช่ความโหดเลยนะความกากพอๆกันผมพูดอย่างนี้มากกว่านะครับก็ อยู่ด้วยกันนะครับ tier D เนาะเพราะว่ามันฟาร์มไม่ค่อยได้มันไม่รู้เกียร์มัน damage ไม่แรงนะครับของผู้เล่นใหม่เอาง่าย ต่อไปฟาร์มบาร์กี้นะครับซึ่งบาร์กี้เนี่ย ก็คือการฟาร์มของมัน
โอ้
มันช่วยได้เยอะเลยนะสำหรับผมเนี่ย
โคตรดี
tier ไหนดีวะชัวร์ พี่ค่อนข้างจะอวยผลนี้นะเพราะว่ามัน PVP ดีเหมือนกันแต่ว่าเราจะเน้นฟาร์มมากกว่านะ
ถ้าเกิดว่าเวลถ้าเกิดว่า มันก็เหมือนผลโลเกียผลหนึ่งเลย
เอาเป็น A แล้วกันนะครับ ก็คือสาเหตุที่ผมให้ บักกี้อยู่ใน A ก็คือนะครับคือข้อดีของเขาเนี่ยคือจะต้าน damage ทุกรูปแบบนะครับที่เป็นดาบนะครับแต่แน่นอนว่าเกาะหลายๆเกาะสำหรับ Blox Fruits เนี่ยนะครับตั้งแต่เกาะแรกจนถึงเกาะสุดท้ายเลยนะครับแน่นอนว่ามอนใช้ดาบเนี่ยมันจะเคลือบฮาคิไว้ซึ่งผลโลเกียบางผลเนี่ยไม่สามารถฟาร์มตรงนั้นได้นะครับซึ่งผลบาร์กี้เนี่ยจะได้เปรียบบางสถานที่เท่านั้นนะผมขอเอาไว้เป็น A ละกันต่อให้ไม่มีฮาคิมันก็กันดาบได้อยู่ดีซึ่งมันดีนะครับมันฟาร์มโอเคผมให้อยู่
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
A นะครับอันนี้คือสาเหตุที่ให้อยู่ A นะ
จริงครับบวกหนึ่งครับพี่น้อง
สปริงก็มีแต่ skill เคลื่อนที่แล้วส่วนใหญ่แล้วก็ skill รวบมันไม่มีแถมตีเดี่ยวด้วยนะครับก็อยู่ tier D ไปนะครับผมประมาณนี้ ส่วนผลกิโลนะครับผลกิโลก็เหมือนกันนะครับซึ่งไม่รู้เกียร์แถม skill หมู่ก็มีแต่ว่า damage เบานะครับก็ให้อยู่ tier D ไปนะครับสโมกนะครับสโมก ก็ถามว่าฟาร์มดีไหมมันดีเฉพาะมันดีเฉพาะผู้เล่นใหม่ก็คือตรงที่มันลูเกียร์ได้นะครับใครที่แบบว่ายังไม่มีผลลูเกียร์นะครับอะไรประมาณนี้จะฟาร์มดีขึ้นระดับหนึ่งนะก็ให้อยู่ C ไปนะครับอย่างน้อยมันก็มีประโยชน์กว่าผลพวกนี้แต่ว่า
หาง่ายราคาถูก
damage อาจจะเบาไปแนะนำนะก็ ผลสโมกใช้สายดาบจะดีกว่านะครับผมโอเคถ้าจะฟาร์มนะ ประมาณนี้นะครับเอามาลูเกียร์เฉยๆแหละ ก็ประมาณนี้
หาง่ายราคาถูก
ใช่ไหมทัวร์ หาง่ายราคาถูก
บินได้ด้วยนะ
ใช่ใช่ก็เลยให้อยู่ C ไปนะครับ
บินได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายซื้อเรือครับผม
<laughs> ประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ใช่ใช่ใครที่ไม่มีผลโลเกียงบน้อยอะสโมกเป็นคำตอบเลยให้อยู่ C ไปเนาะทัวร์เนาะ โอเคสำหรับ
ใช่พี่
ผล sprint นะครับอยู่ D ไปนะครับ ซึ่งมันเป็นผลที่ไม่โอเคเท่าไหร่ damage เบาแล้วก็ไม่รูเกียร์นะครับ ประมาณนี้เราจะให้อยู่ D หมดเลยนะ ใครที่ไม่รู้เกียร์ damage เบาเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับผลไฟ ผลไฟนี่ผมจะให้อยู่ A นะครับผม เพราะว่าสาเหตุที่ให้อยู่ A ก็คือ skill แรงนะครับ มี burn ด้วยติด burn ด้วยนะครับ แถมลูเกียร์ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่า skill รวบไม่มีนะ
ใช่บ้าง นาน
ถ้าไฟมี skill รวบผมจะให้อยู่ S เลยนะทุกคนเออนะครับ แต่ว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวก็คือให้อยู่ A นะครับผม ใช่ไหมทัวร์
ๆใช่พี่แต่มันก็คล้ายๆผล smoke เลยแค่แบบ
เออมันก็เหมือนผล smoke แต่ว่ามันจะ damage แรงไง
damage แรงกว่า
ใช่ ถ้าใครทำตื่นนี่ฟาร์มก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนผลอะไรนะผลเหยี่ยวปะใช่ผลเหยี่ยว ก็ให้อยู่อะไรดี ให้อยู่ D แล้วกันนะครับ เพราะว่า skill มันค่อนข้างจะเดี่ยว skill เดี่ยวนะครับ มี skill หมู่อยู่แหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับสำหรับการฟาร์มนะ แล้วก็ไม่รูเกียร์ เราจะให้อยู่ D นะครับผมประมาณนี้ โอเค ต่อไปผลน้ำแข็งนะครับ ผลน้ำแข็งเนี่ย ผมจะให้อยู่
อุ้ย โคตรดี
S เลยนะทุกคน
เออ
เพราะว่าน้ำแข็งเนี่ย
เป็นผมไอ
damage ไม่ได้แรงมากนะ แต่ว่าอยู่ในขั้นกลางๆ แต่ว่าที่ผมให้อยู่ S ก็คือมันลูเกียร์ได้แล้วก็สามารถรวบมอนได้ด้วยนะครับ stun มอนได้อะไรแบบนี้ ใช้กับสายดาบได้นะเวลาฟาร์มนะครับ ซึ่งมันมีข้อดีเยอะกว่านะครับ แถมมันแบบว่าลงน้ำได้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ฟาร์มดีนะครับเออประหยัดเวลาด้วยนะ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับผลน้ำแข็งนะ
แค่แข็งแล้วก็เดินบนทะเล
ตีธรรมดาเป็น damage ผลได้นะครับ เออ ผมก็เลยให้อยู่ S นะครับผมซึ่งฟาร์มโคตรดี ต่อไปผลทรายนะครับ ผลทรายก็ skill เดี่ยวมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อุ้ยนี่ผมลูกรักผมให้
เอ้ยเฮ้ย
S เลยครับผม
skill เดี่ยวมันไม่ใช่เยอะสิ skill หมู่มันก็เยอะ skill เดี่ยวมันก็มี ก็ให้อยู่ B แล้วกันกลางๆนะครับ มันลูเกียด้วย damage ก็
โอ้อะไรวะ
คือ damage ก็แรงเหมือนกันแต่ว่าเหมือนว่าอัปเดต 17.2 เนี่ยเขาจะ nerf นะครับ <laughs> ผลทรายเนาะ nerf สำหรับการ PVP แต่ว่าสำหรับการฟาร์มน่าจะยังคงตัวของมันอยู่นะครับ ก็ให้เป็น B แล้วกันนะครับ
ยังอยู่กลางๆครับผม
ใช่ให้เป็นกลางๆแล้วกัน ผล dark นะครับ ผล dark ก็ให้เป็น A นะครับ สาเหตุที่ให้ A
เพราะมันรวมมอนได้
เพราะว่ามัน skill รวบมอนทุก skill เลย แต่ว่าข้อ V มันก็รวบเหมือนกันนะ แต่ว่า V มันจะกระเด็นนิดนึงนะครับ ผล
อืม
ต่อไปผลวิญญาณนะครับ ผลวิญญาณเราให้อยู่ D นะครับ เพราะว่า skill มันเบานะครับ แล้วก็มันมีดีแค่ตายแล้วเกิดใหม่นะครับจริงๆ <laughs> คือตายแล้วเกิดใหม่อะคือมันเสียเวลาทุกคนมันเสียเวลานะครับเออผลเพชรนะครับ
ใช่
ผลเพชรนี่ยังไงดีทัวร์ให้อยู่ C ดีไหมมันค่อนข้างจะถึก
C C ผมว่า C
มัน skill หมู่ก็เยอะใช่ปะเออ แล้วก็ skill มันก็
ผมให้ซีอ่ะ
พี่ให้ C แล้วกัน พี่ก็ว่าให้ C มันถึกอะนะครับ ข้อดีของมันคือมันแทงมอนอะต่อให้มันไม่โลเกียแต่มันแทงมอนได้นิดนึง อย่างน้อยก็มีประโยชน์กว่า <laughs> ไอ้พวกข้างล่างนี่แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ผลแสงนะให้อยู่ S นะครับ ซึ่งผลแสงนี่คือดีมาก
โอ้โหขวัญใจของผู้เล่นโลกหนึ่ง
สาเหตุที่ให้อยู่ S ก็คือมันโลเกีย และ skill มัน cooldown ไวเว้ยทุกคน แล้ว damage แรงด้วยนะ skill หมู่
เดินทางสะดวกเลยครับผม
ทุก skill skill หมู่ทุก skill นะครับแต่ถ้าเป็นตื่น skill C จะเป็น
เดินทางสะดวกด้วย
skill เดี่ยว แต่ว่าถ้าเป็นตื่นอะ skill C มันจะเป็น skill เดี่ยว แต่ว่าถ้าเป็นไม่ตื่นอะมันจะเป็น skill หมู่ทุก skill เลยนะครับ ก็รวบมอนง่าย มอนไม่กระเด็นนะครับไม่มี skill ทำให้มอนกระเด็นเลยนะครับ ซึ่งดีมากๆ ประมาณนี้แหละนะครับ ผล love นะ ทัวร์คิดว่าไงผล love B ถูกปะ
บีพีบี
โอเคให้ B เป็นระดับกลาง อันนี้ความคิดเห็นทัวร์นะทุกคน อันนี้ผมไม่ขอแสดงความคิดเห็นเยอะ เพราะว่าผมไม่เคยใช้
คนต่อไปผลอะไรพี่
ต่อไปผลยางก็ ยางมันกันปืนนะครับ มันกันโปรกันอะไรแบบนี้ แต่ว่าฟาร์มดีไหมมันไม่ผมว่าไม่ดีอะประมาณ
ไม่มีมอนตัวไหนใช้ปืนอ่ะ
มันประมาณดีแล้วกันนะทุกคน
แต่บอสมันใช้ปืนแต่มันก็ตีเข้าเหมือนเดิมปะ
ใช่ มันประมาณดีแล้วกันนะครับ ต่อไปบาเรีย บาเรียนี่ให้เป็น A นะครับผม สาเหตุที่ให้เป็น A เอาจริงบาเรียควรเป็น S นะ แต่ว่ามันไม่โลเกียนะครับ ผมก็เลยไม่ให้มันเป็น S แล้วกัน แต่ว่าสาเหตุที่ให้ A ก็คือมันสร้างกำแพงมากั้นมอนได้ไม่ให้มอนมาตีเรา แล้วก็ใช้ skill ทะลุ แล้วก็ฟาร์มแบบ easy นะ ฟาร์มบอสอะไรแบบนี้ ได้ค่อนข้างจะง่ายมาก ผลประตูให้เป็น
อ๋อ
D เลยแล้วกันไม่ต้องพูดมากนะผลเนี้ย skill เดี่ยว
อืม
ค่อนข้างเยอะ skill หมู่ก็ ยากที่จะโดนนะครับแถม
บี
skill เคลื่อนที่ซะส่วนใหญ่มากกว่านะ ส่วนแมกมาอ่ะให้เป็น A แล้วกันนะครับ เพราะว่าแมกมา skill
มีเบิร์น
มัน skill burn มันค่อนข้างแรงเดินทางได้ใช่ใช่แล้วก็แบบ
เดินทางได้
โลเกียได้ด้วยนะ แต่ว่า
และแม่งเทด้วย
damage ก็แรง แต่ว่าที่ผมให้ A เพราะว่ามัน skill มันแบบว่ามันไม่นิ่งอ่ะทุกคน skill มันจะแบบ
เพราะมันเท่
มันจะมี skill ล็อกบางอันด้วยนะครับ ซึ่ง ฟาร์มให้ฟาร์มดีแล้วแหละ ถือว่าฟาร์มดีแล้วแต่ว่าให้ S ยังไม่ได้นะครับ มันยังไม่ดีเกินไปนะครับ ยังไม่ดีเลิศเลย เอาง่ายก็ให้ A ไปนะครับ ส่วนผลสั่นก็ ผลสั่น
อืมถ้ายังไม่ตื่นผมว่าฟาร์มยังไม่ดีพี่
ผมให้ C นะครับ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมทัวร์ skill V เว้ยมีประโยชน์มากในการฟาร์ม
เพราะ อืมเออแล้วแม่ง cooldown นาน
ดี skill เดียวนอกนั้นแย่หมด ไม่ใช่แย่ในเชิง damage นะแบบ damage น้อยอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เว้ยแต่ว่า skill กระเด็นมันลากมันไม่ได้เว้ยผลเนี้ย ใช่ skill เดี่ยวด้วยนะบางอัน คือยากเลยทุกคนยาก
ก็จริงพี่
<laughs> จะฟาร์มคือยากเว้ยดีตรง PVP มากกว่านะผลเนี้ยก็ให้ C ไปนะ อย่างน้อยก็ดีกว่าพวกข้างล่างนี่แล้วกันโอเค ผลพระนะครับให้ S ไปเลยอ่ะเอาไปแทน <laughs> เบล
โอ้ยเอาไปเลย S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  บวกไม่เอา
เอาไปเลย S อันนี้ต้องใช้ อันนี้ใครมีนี่คือเวลตันแป๊บเดียวนะครับ
ให้ บวกเลย
ก็คือ ผลพระ hitbox กว้างแล้วก็ แบบว่าเอาเปรียบมอนอะเอาง่ายคือมอนตีเราไม่ตีเราโดนยากถึงมันจะไม่โลเกียแต่คือเราสามารถ แบบเขาเรียกอะไรอะ ยืนชิวได้เลย ยืนตีมอนชิวๆได้เลยอะนะครับ ก็ถือว่าให้ S ละกันผลได้นะครับ ผลได้ให้ตรงกลางแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันแบบ ยังไงเดียมันมี skill หมู่เยอะแล้วก็แรงแรงมากนะครับ แรงมาก แต่ว่าข้อเสียคือไม่โลเกีย แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ skill มันค่อนข้างแรง มันรวบมอนได้ค่อนข้างดีอะไรแบบเนี้ย skill ไกลด้วยนะครับ ก็แนะนำใครที่จะเล่นผลนี้ก็ฟาร์มแบบว่าหาที่ยืนอะ <laughs> หาที่ยืนแล้วก็ยิง skill ดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ให้อยู่กลางๆ ส่วนผลฟินิกนะครับ ดีอยู่ skill เดียวก็คือ skill heal นะครับ นอกนั้น
A
ไม่ดีเลยนะ
ผมให้ A แล้วกัน
ให้ A เออให้ A ไปเพราะว่า คือใครที่
เหมือน EQ ไง
ไม่มีใครที่อัพเลือดเยอะมันจะฮิวแรงมากนะครับ ซึ่ง มันสามารถยืนสู้กับมอนได้สบาย แต่ว่าข้อเสียคือ มันดีแค่ skill X เว้ยเพราะว่า skill อื่นๆมันกระเด็นเว้ยทุกคน ผลสายฟ้าให้อยู่ S นะครับผม <laughs> อย่า ที่ให้อยู่ S เพราะอะไรรู้ไหมคือ skill มันกว้างมากแล้วมัน stun ด้วยนะครับ แล้วก็คือมันโลเกียด้วยใช่
skill โคตรใหญ่
hitbox มันกว้างมากนะครับ จบมอนค่อนข้างจะโอเคนะครับ ประมาณนี้ส่วนผลหมีนะครับ ก็ผลนี้ให้เป็น C แล้วกัน
ไม่ใช่
ให้พอๆกับผลสัตว์เลยนะทุกคน เออให้ C ตอนแรกว่าจะให้ B แล้วแต่เพิ่งนึกได้ว่ามันไม่โลเกียนี่หว่า ให้เป็น C แล้วกันนะครับ แถม skill หมู่มันแบบทุก skill นะ แต่ว่า skill มันค่อนข้างจะกระเด็นกระเด็น กระเด็นหนักกว่าผลด้ายนะ เลยให้อยู่ C ไปนะครับ ลากมอนก็ยากมาก ส่วน Gravity นี่ C
C มันก็นานด้วยแล้วมันก็กว่าจะลงมา
เฮ้ยลองคิดดูมันดีกว่าพวกนี้เยอะเนี่ย
เออเอาไป C ก็ได้พี่
เออ C C C เชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อพี่เถอะ ต่อไปผลเงาผลเงาไม่โลเกีย
โอเคพี่
แต่ว่า skill หมู่ เยอะดูดเลือดได้ มันค่อนข้างจะมี passive เยอะดีนะ
เฮ้ย
ผมว่าผลนี้
ไป A
ให้ A ไป ก็
ไป A คนลูกรักผมเอง
ใช่แล้ว skill มันแบบว่า skill หมู่มันแรงมากเลยนะ มันดูดมอนอ่ะเออ
เมดด้วยนะ CF มัน
ใช่ดีมาก โมจินะครับ โมจิให้ A ไปเนาะเพราะว่าผลนี้เปิดเคนแล้วมันโลเกียได้ เออ แถม skill หมู่มันเยอะนะครับ ก็คือ skill C skill V นะครับ skill Z เหมือนกันนะ แต่ว่าจะกระเด็นนิดนึง ส่วน skill X ก็เป็น skill ฟาร์มได้เหมือนกัน
เอาไปตี
แต่ว่าจะเป็น skill เดี่ยว แต่ว่าก็ไม่ได้แย่มากนะ
เอาไปตีบอส
ใช่ใช่เอาไว้ตีบอสก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่อะเออนะครับ ก็ให้ A ไป ส่วนผลพิษนะครับ ให้อยู่A หรือ S ดีทัวร์ มันไม่โลเกียไม่โลเกีย
ให้ S
แต่ว่า มัน burn แรงมาก Damage แรงก็ให้อยู่ A นะครับผลพิษฟาร์มดีอยู่นะ ไม่ใช่ฟาร์มดีอยู่ดิ ฟาร์มดีเลยแหละ skill แรงนะ
ดีมาก
ส่วนผล control นะครับ ก็ให้อยู่ B ไปนะครับ เพราะว่าให้อยู่กลางๆไป เพราะว่าอย่างแรกเลยคือ control เนี่ย มันจะเน้น skill เดี่ยวนะครับ แต่ว่ามันก็มี skill หมู่อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า skill หมู่มันจะแบบค่อนข้างจะ cooldown นานไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น skill X มันก็กระเด็นด้วยนะเป็น skill หมู่ที่ทำมอนกระเด็นด้วยนะ แถมกระเด็นแบบไกลมาก แนะนำนะผลเนี้ย
ผมว่า
ตีบอสจะง่ายกว่าเพราะว่า
ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้ผมให้ซีดีกว่า
ไม่ให้ B เพราะว่ามัน ถ้ามอนมีตัวเดียวอ่ะอย่างเช่นตีบอสอ่ะคือมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกผลเนี้ยใช่ปะล่ะแต่ถ้าฟาร์มแบบเป็น
อือฮึ
quest มอนเยอะๆอ่ะถ้ามารวบกันทีนี่ใช้ skill X ก็กระเด็น skill C ก็เป็น skill เดี่ยวอีกแถม skill V เป็น skill หมู่แต่ cooldown นานมาก
สรุปอันนี้ก็เอาไว้ตีบอส
เอา อันนี้เน้นตีบอสมากกว่าก็ให้อยู่ B ไปเพราะ <laughs> มันยังมีประโยชน์อยู่
เออ
ส่วนบิ๊กมัมนี่ให้อยู่ A ไป เพราะว่า skill มันแรงมากแรงพอๆกับมังกรเลยก็ว่าได้นะ แถม skill รวบก็เยอะเหมือนกันใช่
มีฮิวด้วยนะครับมีฮิวจากต้นไม้
skill C ก็หมู่ skill X ก็ไอเนี้ยมันมียังไงล่ะ
แล้วก็จับจากต้นไม้
มันมีเสกลูกสมุนมาฮิวด้วยเสกลูกสมุนมาปั่นมอนด้วยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะฟาร์มได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ คือให้ A ไป ต่อไปผลสุดท้ายของเราผลมังกรก็ผลมังกรมัน
ซี
skill มันแรงนะ แต่ว่า skill มันจะเน้นเชิงกระเด็นมากกว่าทุกคนคือมันฟาร์มยากด้วยนะผลมังกร
ใช่
ก็ถ้าจะเอาไปฟาร์มเวลฟาร์มเงินก็มันก็เอาง่ายคือมันจบมอนไวแต่ว่ามันต้องเสียเวลาการลากมอนนิดนึงอ่ะก็ให้กลางแล้วกัน B ไป
เออ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัด tier อันดับผลปีศาจนะครับ
โอ้ผมให้ซี
ก็ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ตามนี้นะครับ ใครใช้ผลอะไรอยู่ก็นี่ครับตามนี้เลยนะ อันไหนดีเท่าไหร่ก็นี่นะครับ ความคิดผมกับทัวร์นะ ใช่ความคิดผมกับ
อืม
บักโทลี่นะครับ
แย่งกันพูด
ใครที่แบบแย่งกันออกความคิดเห็นนะ อันเนี้ยก็ใครที่มีนอกเหนือจากนี้แบบนอกเหนือความคิดเห็นจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ก็แบบว่านอกเหนือจากนี้แบบผลอะไรควรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์บอกได้นะอันนี้เป็นความคิดเห็นพวกผมสองคนนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ See you again next time ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จูฟ
<laughs> ทัวร์มากับทัวร์จะต้องโดนจุ๊บนะ <laughs> ช่วงท้ายคลิปเนี่ย
แน่นอน